มันมืดมากแถวเนี้ยกลางคืนอ่ะไปไหนมาไหนก็ลำบากจะไปดูน้ำดูท่าที่นาก็มองไม่เห็นอันตรายกลัวโจร
ถ้ามันมีแสงสว่างมันจะดีมาก ทุกคนจะได้มีอาชีพเสริมกัน เพราะตอนนี้มันมืดมาก ทุกคนก็เลยรีบเข้าบ้านกัน
จะดีกว่านี้แน่นอน ถ้าเรามีไฟส่องสว่างในเวลากลางคืน เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่าการมีไฟส่องสว่างในเวลากลางคืน ย่อมปลอดภัยกว่าสำหรับเทคโนโลยีไฟส่องสว่างอัจฉริยะที่เหมาะสำหรับการติดตั้งในพื้นที่ชุมชน มีคุณสมบัติดังนี้ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ไม่ต้องเดินสายไฟฟ้ายาว ลดต้นทุนและความเสี่ยง ทำงานได้แม้ในพื้นที่ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง ควบคุมความสว่างอัตโนมัติ ปรับแสงสว่างตามเวลาหรือสภาพแสงธรรมชาติ เช่น ช่วงหัวค่ำหรือใกล้รุ่ง ประหยัดแบตเตอรี่และยืดอายุหลอดไฟ แบตเตอรี่สำรองระยะยาว ควรใช้งานได้ สองถึงสาม คืนต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง วัน สำคัญอย่างมากในช่วงฤดูฝน หรือพื้นที่ที่มีแสงอาทิตย์ไม่แรงตลอดปี ติดตั้งง่ายและทนทานต่อสภาพอากาศ ทนแดด ทนฝน ไม่ขึ้นสนิม เหมาะกับพื้นที่กลางแจ้ง ระบบควบคุมระยะไกล รองรับสัญญาณ สี่จี ห้าจี หรือ Wi-Fi เพื่อให้สามารถควบคุมการเปิดปิด หรือดูสถานะผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้ ไฟส่องสว่างอัจฉริยะพลังงานแสงอาทิตย์เป็นหนึ่งเทคโนโลยีดิจิทัลที่โครงการวันตำบลวันดิจิทัล OTOD Smart Living ให้การส่งเสริมเกษตรกรไทยได้เกิดการประยุกต์ใช้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ชุมชนหรือเกษตรกรที่สนใจเป็นเจ้าของเทคโนโลยีดิจิทัลที่ได้มาตรฐาน สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้แล้ววันนี้ วันตำบล วันดิจิทัล OTOD Smart Living ดิจิทัลของชุมชนเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่าเดิม